นี่คือที่ติดต่อ reception อันนี้จะเป็นพวกโบรชัวร์สำหรับการท่องเที่ยวที่เมืองนี้นะคะ แล้วก็จะมีโบรชัวร์สำหรับ ที่ต่างๆของกากาซอนปราสาทแห่งนี้ ตกแต่งด้านหน้า ด้านบน การตกแต่งโรงแรมก็จะเป็นสไตล์นี้นะคะ แล้วโรงแรมก็จะแบ่งเป็นอพาร์ตเมนต์คล้ายๆกับเป็นห้องนะคะ มีรอบๆนี้เลยนะคะ แอนอยู่ด้านโซนนู้นด้าน F นะคะ <laughs> นี่ก็จะเป็นตู้น้ำดื่มซื้อได้มีเบียร์เรียบร้อยนะคะ จะมีเปิดปราสาทประมาณ 10 โมงค่ะมาทานกันก่อนนะคะ อันนี้คือห้องอาหารนะคะ เตรียมถาด ช้อนนะคะ cuillère แล้วก็ couteau แล้วก็ cuillère นะคะสำหรับอันเล็กนะคะ แล้วก็ serviette นะคะทิชชู่นะคะ ตู้นี้เป็นตู้สำหรับโยเกิร์ตนะคะ ก็จะมีสตรอเบอรี่รสธรรมชาติ beurre แล้วก็เนยนะคะ เนยเค็มเนยหวานเนยเค็มเนยรสชาติธรรมดานะคะ อันนี้ก็จะเป็น ขนมปังนะคะช็อกโกแลต อันนี้ก็จะเป็นอะไรอะ oil เหรอ หมดขวดละ อันนี้ก็จะมีพวกสุกนะคะสุก้าเกลือ ขนมปังวันนี้ที่รับแขกนะคะ ก็จะมีตามนี้ อันนี้เราสั่งอาหารเช้ารับรองไว้นะคะ ก็มาทานที่ห้องอาหาร ครัวซองขนมปังฝรั่งเศส ชิ้นยาวนะคะ จะปิ้งขนมปังก็แล้วแต่นะคะ ตัดแล้วก็ไปปิ้ง ก็จะมีซีเรียลนะคะ ลูกชายก็สั่งซีเรียลไปก็จะเป็นแบบ ถ้วย นะคะ แล้วก็เติมนมสดนะคะ เติมนมสดลงไปในถ้วย แล้วก็ วางเลือกเอาเลยว่าต้องการแบบไหน แล้วก็ถ้วยวางแล้วก็บิดบิดบิดเลือกเอานะคะ ว่าอันนี้เป็นซีเรียล คอนเฟลก ช็อกโกแลตลูกชายเอาอันนี้ไปนะคะ นมอันนี้ก็คือที่เวฟไมโครเวฟนะคะ ขนมปังแบบบิสกอตนะคะกรอบๆก็ทากับแจมได้ อันนี้เป็น le miel นะคะ ก็เป็นน้ำผึ้ง อันนี้ก็จะเป็น confiture นะคะ ก็จะเป็นพวก ก็แยมนั่นแหละค่ะ ก็จะเป็นรสต่างๆ fraise ก็คือสตรอเบอรี่ อันนี้ก็ fraise ก็สตรอเบอรี่ก็คือ แจมสตรอเบอรี่นะคะ การจัดตกแต่งห้องก็จะเป็นแบบนี้ ลูกชายก็นั่งมัม ตรงนี้ก็จะเป็น น้ำ
Ouais, c'est pour nettoyer la route.
นี่ เลือกน้ำได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น โอของนะคะ น้ำส้ม pomme ก็คือแอปเปิล multifruit ก็คือผสม ก็เดี๋ยวเอาแก้ววาง แล้วก็เลือกต้องการอะไร ต้องการโอหองนะคะ ก็กดน้ำส้มปุ๊บน้ำก็จะออกมา อันยังไม่ได้เลือก อันเลือกมาถ่ายทำก่อน coffee ก็มีนะคะ ช็อกโกแลตนะคะ อันนี้แบบ เปิดซองเทผสมก็ มีน้ำร้อน น้ำร้อนนะคะ อันนี้กัน กาแฟก็คือ coffee นะคะ มีสอง ถ้วยกาแฟก็จะเป็นตรงนี้นะคะ เสิร์ฟ ถ้วยเล็กถ้วยใหญ่แล้วแต่ส่วนมากฝรั่งเขา ใช้ถ้วยเล็กนะคะ จิบนิดนึงคนไทยเหรอ แก้วนี้ค่ะ <laughs> ก็จะมีพวกชานะคะ Le thé นะคะ Le thé ก็จะมีหลายรส แล้วแต่ ซีอะไรวะ อันนี้ลิปตันนะคะ ลิปตันก็ ต้องอ่านอ่ะ อันนี้โอหองมั้งเลมอน ไม่ใช่โอหองสีเลมอนก็ต้องเป็นอะไรนะมะนาว อันนี้ก็จะเป็น ฮะ ละองปะ เอาวอง เลวอง วิเดอ โคเต้เดอเลอปอกเตย อันนี้ก็จะเป็นอ่ะงง ซุก สุก้าสำหรับเติมนะคะอันนี้ก็สุก้าค่ะ ว่าเขาจะขโมยกลับซะหน่อย <laughs> เผื่อหิวตอนเที่ยง ตอนเที่ยงจะกินข้าวข้างนอกนี่ เราก็จะกินให้อิ่มก่อน อันนี้ก็เลือกเติมนะ เดี๋ยวอาจจะมาเติมน้ำโอเค เดี๋ยวทำให้ดูก่อน ขอโอห่องนะคะ ขอโอห่องนะ พุทธ อ่ะต้องกดแชร์สินะ อยากได้เครื่องแบบนี้ที่บ้านจังเลย นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวทานก่อนนะคะ ลูกชายก็คือพามาชมก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไงมาพบกันที่ปราสาทตอน 10 โมงนะคะ Bon appétit ค่ะ